สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันร้านกาเคมุรีนะครับ นี่ต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าลูกค้าเยอะมาก นี่อันนี้ อันนี้คือที่เราสั่งมาครับทุกคน โอ้นี่คือเนื้อ เอ ห้า นะครับทุกคน ตัวแทนหมู่บ้านนะครับ ประทับจิตประทับใจ อยากให้ทุกคนได้มานะครับ อยู่ตรงบรรทัดทองนะครับ เราไปกินกัน นี่ทุกคนตัวแทนเรา อันนี้เป็นครั้งแรกที่กิน เอ ห้า เนื้อตีเลยค่ะตีเลย ตีเลย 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 อืมคุกคุกตี ตี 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 นั่นแหละ กินอย่างนั้นแหละ เออเอาตี ตี สดเข้าไป อันนี้มันอาจจะสุกไปหน่อยทุกคน เดี๋ยวเรามีอีกรอบ อืม อันนี้เป็นยังไง
อร่อย
เดี๋ยวเราลองกินดูทุกคน นี่ทุกคน เราจะมาเริ่มกินกันนะ โอ้ อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อนะทุกคน นี่ เราก็จะ มันก็จะมันนิดนึงทุกคน นี่ลงไปเลย นี่เป็นเนื้อ เอ ห้า นะทุกคน มันมันก็จะเยอะมาก และนี่เป็น ครั้งแรกของเรา ที่จะกินเนื้อ เอ ห้า แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งทุกคน กินเร็วมากคนนี้ วันนี้เราเป็นเรามากันครั้งที่สองแล้วทุกคน ไปไปไป เอาตะเกียบออกให้หน่อย ขอบคุณครับ โอ้สุกแล้วทุกคน นี่ ไปกินกัน พร้อม นี่ทุกคน อันนี้จุ่มไข่ อันนี้ครั้งแรกของเราเลยนะทุกคน นี่เนื้อ เอ ห้า ของแท้
อืม นุ่มเหมือนกินหมู เป็นเนื้อทุกคน
ไปเจอคนต่อไป นี่เราทุกคนเนอะ เราจะ ขโมย เนื้อนี้ทุกคน นี่ แล้วเราก็จะไม่กินข้าวด้วย มันก็ดีทุกคน เป็นเนื้อย่าง หอมมาก มากันทุกคนบรรทัดทองเคมูริ ไปกินข้าวแล้ว สรุปจบเคมูริของเราเป็นยังไงบ้าง
อร่อย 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 ต้องมาลอง ต้องมาลอง อร่อย
ค่าเสียหาย ค่อนข้างแรง
สองพันสิบสี่บาท เพราะว่าเราสั่งเนื้อวากิว เอ ไฟ แล้วก็ ทำไมหน้าอ้วนจังเลย สั่งเนื้อวากิว เอ ไฟ แล้วก็เป็น เป็นเนื้อข้าว ข้าวหน้าเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอร่อยมากทุกคน คือถ้าแบบ เออ ราคาเนี้ยกับความอร่อยกับการบริการอ่ะ ก็โอเค
ใช่เขาบริการดีมากนะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้ เราก็ออกมาจากร้านแล้ว เราก็กำลังจะมากิน
นี่ของกินใหม่
อันนี้ มาเรามารีวิว อันนี้ อันนี้ภาคต่อจากร้านเคมูริของเรา ก็คือร้านโอยู อันนี้
นี่ชื่อมันอยู่ข้างบน
มันคือเต้าหู้
เต้าหู้เกลือ
เต้าหู้อะไรนะ
มันคือร้านนี้นะคะ นี่ เต้าหู้เกลือเนื้อคัสตาร์ด
เต้าหู้เกลือเนื้อคาตาด
เขาบอกว่าเนื้อเป็นคัสตาร์ดเราจะมาลองชิมอุ้ยไม้น่ารักดูว่าเนื้อคัสตาร์ดกินแบบ กลิ่นเค็มมาก
ตอนนี้เรามานั่งอยู่ตรงสวนนะทุกคน เรียกสวนไหม
อืม
เป็นยังไง อร่อย
เค็มๆนุ่มๆ เค็มเลยแหละ
อืม
แต่ร้านเขาชื่อเต้าหู้เกลือนะ ลองกินกับซอสที่เขาให้มา
เค็มๆทุกคน ใช้ได้เลย
นี่เป็นซอส ชื่อซอส เอ็กโอ สูตรอาม่า
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมหอมเหมือนหม่าล่า
อืม
อืม
ชิมก่อน อืม
หม่าล่าเลย
อืมหม่าล่าเลย
แต่ว่า เบากว่า แบบกลิ่นชัดว่าเป็นหม่าล่า
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ด
อืม
ใช่ไหมแต่เต้าหู้คือ มันจะแบบเค็มๆแล้วนุ่มๆมากทุกคน มันไม่รสคัสตาร์ดแต่ว่า มันมันนุ่มเหมือนคัสตาร์ด
เออเราไม่ได้ชอบกินเต้าหู้ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเฉย
จริงเหรอพี่รู้สึกอร่อยนะแต่ว่าไม่ได้ชอบกินเต้าหู้นะทุกคน
ๆโอเค ไปเลยค่ะเราเดินกันค่ะ
ติดไมค์ก่อน
มันสั่นใช่ไหมล่ะหนูก็รู้แหละว่ามันสั่นแต่หนูทำอะไรไม่ได้หรอกกล้องนี้มันกลับไม่ได้ด้วยค่ะทำยังไงดีคะทุกคน
จะถ่ายนี่เอาอยู่ก่อน ทุกคนเห็นยุงไหมไม่เห็น
เดินกันค่ะ
ไป
ไปค่ะ
อันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปอะไรไปเดินหาอะไรกินเพราะทุกคนทุกคนต้องกินผลไม้ดองของคุณลุงนะถ้ามา เราจะพาไปดูผลไม้ดองของคุณลุง เขาติดไม้ให้หนูค่ะ
มืดโอ้ย
รีวิว
เออ มามันหนึ่งสองไปไหม
รีวิวมันม่วงร้านนี้
ร้านนี้ร้านไหน
ร้านมันม่วงมันแท้ นี่ ชิม ใหญ่มาก ใช้มือได้ไหมทุกคน
ได้ใช่หมดเลย
ให้พี่ปื้มชิมก่อนนะคะแต่หนูต้องกัดก่อนเพราะว่ามันร้อน อืม ร้อน
ถ่ายด้วย อย่าถ่ายให้เห็นหัวข้างบนด้วยมันหลิ่มเลยทีเนี้ย
ร้อนร้อน
อืม
อร่อยนะ
กรอบนะทุกคน ไม่อมน้ำมันด้วย ไป ตอนนี้เราอยู่ ร้าน ร้านชื่ออะไรนะ หนึ่งนมนัว ใช่แล้วทุกคนวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะทุกคน เราได้คิวแล้วก็ไปสั่งที่เคาน์เตอร์นะทุกคน นี่เราดูเมนูเราที่เราสั่งไป นี่อันนี้อันแรกทุกคนเราสั่งไปเป็น เอ่อนมสเลปปี้นี่มาชิมชิม
เย็น มันนัว
แล้วเราขอลอง
หวานแบบกำลังดี
เราขอลองทุกคน ลองกิน หลอดยาเป็นพิเศษ อืม นวลมากทุกคน แต่คิดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะสิวขึ้นเพราะว่า เราไม่ค่อยถูกกับนม แต่เราชอบกินนมทุกคน อร่อยมากทุกคน นี่ทุกคน ร้านหนึ่งนมนัวนี้เป็นเมนู อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาทุกคน อันนี้ dip เราสั่งสั่งเป็นไซส์กลางเราก็เลย เดี๋ยว เราเลือก dip ได้นะทุกคนเราเปลี่ยนจากที่เขา เอ่ออยู่ในเมนูได้สามอย่างเพราะเราเป็นชุดกลาง เดี๋ยวเราเรามาชิมกัน นี่คือที่เราถ่ายเมื่อกี้แล้วเราลองมาจิ้มอันที่
ตอนผมแล้วหน้าอ้วนมากเลย
อันที่น้องยังไม่ได้กิน พี่ตัดผมแล้วพี่ดูอ้วนกว่าดิ อันนี้ทุกคน เออ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นมใช่ไหม
ใช่เนาะ
ขนมปังปิ้งอ่ะทุกคน แล้วก็มี dip ให้เราเลือกหลากหลาย อันนี้เป็นฮอกไกโด อืม อร่อยนะทุกคน เหมือนแบบ
กิน
เหมือน ได้ feel
อันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตทุกคน feel แบบว่าเหมือนเรากิน ขนมปังปิ้งโรงเรียนทุกคน เฮ้ยทุกคนเหมือนขนมปังปิ้งโรงเรียน อันนี้เขาแต่ว่าขนมปังเขาแบบแล้วก็จะมีเนย อันนี้มันก็เหมือนมันจะมีเนย แล้วเขาก็เอาไปอบ มันก็จะ grill ๆนิดนึง
ทุกคน
ทำไมถ่ายใกล้จังอ่ะ
ทุกคนเคยเห็นลูกโอมในข้ามคนไหม
เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปไหนต่อ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราอยากแบบว่า จะไปไหน แต่ว่าเราก็จะเดินเดินดู แต่ว่าถ้าไม่ไปไหนแล้วก็เดี๋ยว มาสรุปวันนี้ให้ฟัง จบสุดท้ายวันนี้นะครับ เราก็กลับมาที่รถแล้วเราก็สุดท้ายที่เราซื้อมา หลังจากที่เดินตะเวน ในบรรทัดทองนี้ ก็คือ เค้กร้าน
ร้านชาลิตา
ชิลิตาครับ
ค่ะ
ร้านนี้ ร้านชิลิตาอันนี้
กินมาแล้วสามรอบมากินทุกครั้งที่มาอร่อยมากทุกคนต้องไปลองกินอยู่ที่จุฬาซอยสิบ
กินมา ไม่ใช่ซอยสิบ
ไม่ใช่
มา
ใช่ค่ะซอยสิบอ่ะไม่ใช่บอกไงว่าไม่ใช่
อ๋อ ร้านชิลิตาทุกคนฝากร้านด้วย
ซอยไหนไม่รู้
ไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเรามากินบ่อยมาก เขามีกาแฟด้วยนะ
เราชอบมากใช่ใช่
เค้กอร่อยมาก
น้ำก็อร่อย
จบตรงนี้ YouTube bye bye ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ได้ที่ช่อง CHAOKHAM
CHAOKHAM คำคำ เจอกัน
ไป
บาย